ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่ครับผมหน้างานพี่นุ้ยนี่นะครับเป็น วิธีการโป๊ะนะครับโป๊ะอันนี้นะครับไม่ได้ใช้ ฝุ่นไม้นะครับไม่ได้ใช้ผงไม้มาผสมกับกาวลาเท็กซ์นะครับก็อันนี้นะครับเราใช้ ตัวนี้นะครับตัวที่โป๊รถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเคลือบแข็งนะครับตัวนี้เป็น เนื้อครีมนะครับก็พี่นุ้ยดูนะครับดูสังเกตดูนะครับ ซึ่งเราเอามาโป๊นะครับแข็งมากๆนะครับจะเห็นว่าร่องไม้ตัวนี้ห่างนะครับ เวลาเรานะครับเวลาโป๊เข้าไปนะครับถ้าเราเอาเป็น ไม้ฝุ่นไม้นะครับเอามาใส่กับกาวนะครับก็เวลาแห้งก็จะยุบลงไปอีกนะครับยุบแล้วก็มีแตกด้วยนะครับอันนั้นทำงานลำบากนะครับ ก็ถ้าเอา สีโป้รถยนต์ตัวนี้จบเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่นุ้ยส่องให้ดูหน่อยนะครับ นิ้วจิกให้ดูด้วยนะครับนี่ครับดูตรงนี้ดูตรงนี้ นี่ครับไม่ยุบนะครับเห็นไหม ไม่ยุบนะครับอย่างนี้นะครับ ที่เราโป๊ไปนะครับงานก็จะออกมาดีนะครับ
หาซื้อง่ายไหม
ฮะ
หาซื้อง่ายไหม
ก็มีตามร้านขาย ทั่วไปแหละนะ แต่อันนี้ผมซื้อมาที่โกบอนนะครับ โกบอนนะ
ประมาณ
ประมาณอันนี้ประมาณ300กว่าบาทนะครับ300กว่าบาทนะครับ ก็อุดงานดีนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับเวลาขัดนะครับ อย่างนี้นะครับก็เวลาขัดนะครับก็มันก็จะเขาเรียกอะไร มันจะเป็นเหมือนเนื้อไม้เลยนะครับก็จะไม่มีแตกนะครับเวลา ขัดเสร็จแล้วอะไรแล้วเงี้ยไม่มีแตกนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวแค่แงก็จะถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันนะครับว่าขัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับว่าจะสวยงามปานไหนนะครับก็อันนี้นะครับแค่แงะ โป้ตอนโป้นะครับถ่ายไม่ทันนะครับแค่แงะไม่อยู่นะครับก็เลยเอามาบอกกับ FC ให้ดูแล้วกันนะครับว่าโป้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับใช้อะไรโป้นี่ครับก็ใช้ตัวนี้โป้นะครับสีโป้รถยนต์นะครับ สีโป้ตามที่โป้ตามอาคารบ้านที่ตามที่ว่าโป้แล้วก็ทาสีอันนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะมันจะไม่แข็งขนาดนี้นะอันนี้อย่างที่ผมจิกเล็บให้ดูนะครับอันนี้แข็งมากนะครับ สวยงามเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดู ตอนขัดนะครับแคะแซะแงะจะลงคลิปให้ดูแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็แค่เอามาบอกนะครับว่า โป้ยังไงนะครับเพราะว่าจะเห็นว่า ร่องนะครับห่างมากๆนะครับร่องไม้อะห่างมากๆนะครับ ก็แคะแซะแงะนะครับโป้ลงไปเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าขัดแล้วจะเป็นยังไงก็แล้วกันรอ คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้นะครับก็ใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้ที่แคะแซะแงะลงให้นะครับมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ